สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับกับหงส์ผีสีเดียวกัน
สีเดียวกั น
ตอนนี้จะสีเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ อ้าวครับ
เนี่ยแล้วติงอยากถามแล้วติงถามเลย
ครับว่าไงครับ
เจงครับเป็นไงบ้าง
โอ้มีอะไรถามมาได้เลยอ่ะมีอะไรถาม
เป็นไงบ้าง
ถามเราไม่ได้เลยอ่ะก็
เป็นไงบ้าง
สบายดี อากาศก็ดีตรงเนี้ย
เอ่อ
เก้าอี้ร้อนไหมเก้าอี้ร้อนไหม
เก้าอี้ค่อนข้างร้อนนิดหน่อย
ไม่ร้อนนะ
เออร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนอยู่
ลานี่
มาก
ร้อนอยู่
เอลี่
ร้อนอยู่
ลานี่เอลี่ร้อนกว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่รู้ใครจะไปก่อนกัน
แต่เพราะว่าหลังจากแพ้แมนยูไปแล้วนี่เต็งหนึ่งเลยนะ
เราไม่เข้าใจอ่ะทำไมแมนยูอ่ะไม่เซฟไว้เลยลานิเอลี่เนี่ยรู้ไหมนี่ทีมที่มาจากไทยเนี่ย่
ใช
นี่กลับมาแล้ว
คือจริงๆของยุ้ยเนี่ยสัปดาห์นี้จะเป็นหน้ากากคล็อปแต่ถ้าเกิดยังแพ้อย่างต่อเนื่องคิดว่าส่วนตัวสัปดาห์หน้าจะเอาปี๊บมาเอง
เดี๋ยว
ใช่
<laughs> ฟีบขาดตลาด
มันเกิดอะไรขึ้นกับลิเวอร์พูล
ถามเลยถามเลย
ตั้งแต่ปีใหม่นี้ยังไม่ชนะใคร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุปกันก่อนว่าผลการแข่งขันที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น
สรุปผลการแข่งขัน แมนยูผู้ไม่รู้จักปี่จักขลุ่ยไม่รู้จักกาลเทศะ
ไหนบอกเราคือเพื่อนกันไง
ไหนบอกว่าเออคือเพื่อนกันก็ไปชนะเลสเตอร์มา
เออ
สามศูนย์ ซึ่งไม่ได้สนใจว่าทีมจากประเทศไทยเขากำลังเดือดร้อนต้องการแต้มไม่เหมือน่เราที่แจกแต้มให้กับฮัลซิตี้เพราะเราเข้าใจว่าพี่เสือกำลังลำบาก
เออ ใช่ ใช ใช่
อ๋อแล้วแมนยูไม่แจกแต้มให้เฮาเหรอ
ให้พี่เสือชนะไปสองศูนย์ แจก
วัน
ก็แต้มเดียวไง
ให้แค่แต้มเดียวเอง
วันแรกเดี๋ยวฟังก่อนนะวันแรกเนี่ยลิเวอร์พูลแข่งก่อนเจอเช
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ลซี
อ่า
แล้วลิเวอร์พูลเสมอเชลซี
นัดแรกนัดแรก
ไล่ตีเสมอด้วย
ใช่
โอ้โหไวนารุ่มม่งนะแต่เสียจุดโทษอ่ะ
ใช ถูก
และเซฟได้
อ่า
แล้วเซฟได้อ่ะ
วันนั้น
มินโยเล่เป็นพระเอก
รออ่ะ
คือ
เลยทีเดียว
ไม่พระเอกอะไรล่ะมันนี่แหละเป็นตัวนะไม่เสียประตู
มั่นใจ แล้วจะ
เดี๋ยว
แรก
บอกว่า
ก่อนมันหล่ออ่ะ
มั่นใจมั่นมั่นใจเลยว่าวันนั้นเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของแฟนหงส์ขึ้นชื่นชมมิโยเล่ใน Facebook เพราะเราดูอยู่เราเลื่อนอยู่
อ่า
โอ้โห
แล้วเชื่อไหมวันที่พอลิเวอร์พูลเสมอ
อ่าฮะ
เชลซีใช่ไหม
อ่า
ค่ะแมนยูแข่งต่อ
เอาเว้ยแมนยูเจอ
แมนยู
อ่
เฮาเว้ย
อุตส่าห์เจอเฮา
า
โอ้แมนยูนี่
ใช่
งานตบเด็กตบเด็ก
ในบ้านในบ้าน
ตบ
แน่ๆ
ตบ
เด็ก
อ่า
แล้วเราประกาศเลยนะว่าวันนี้เราต้องได้สามคะแนนจากนี้
อ่า
โหยิงเท่าไหร่ยิงไม่ได้อะไอประตูบ้านนี่
อ่า
ไอประตูบ้านนี่จ้า
มันไม่คมเอง
เราก็เจอไอ้ประตูบ้านนี่เหมือนกัน
พอดีว่าเราเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ดูเพราะผมอยู่ญี่ปุ่น
ใช่
อ่า
ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมไม่สามารถวิจารณ์คู่ฮาวซิตี้ได้
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ย
ขอโทษ
เฮ้ยฟังพ่อตัวเองก่อนเฮ้ย
มันแมน
อะไร
เออ
ยูเนี่ยนะยิงเข้าไป
แซวแซว
ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อ่า
ศูนย์ศูนย์อ่ะอายมากอ่ะ
เขาต้องไปสักอะไรมาสักอย่าง
จริงๆอ่ะนัดนั้นยูว่ามิโนเย่ดีไหมดีแต่มันดีในลักษณะของการชดเชยมากกว่าเพราะตัวเองอ่ะเป็นคนไม่เสียประตูแรก
อ่า
จริงๆอะลูกแรกอย่าไปโทษมิโยเล่เลยครับ
โทษ
ค่ะ
อันนี้ผมดูไฮไลท์ผมกล้าพูดเลย
ใครดี อ่า
จ้ะ
เพราะอะไรรู้ป่ะต่อให้มิโยเล่พร้อม ลูกนั้นก็เข้า
อืม
เออ
มันเป็นลูกที่ชนพุ่งด้วยความเร็วสูงแล้วชนเสาเข้า
ไม่แต่มันไม่ make sense
บุฟฟอนก็โดนบอกเลย
มันไม่ make sense นะแบบไม่ได้ยินเสียงนกหวีดอ่ะ
บุฟฟอนก็โดน
เออ
บุฟฟอนก็โดน
โอ้
เดเค
แต่
อาร์ ก็โดนใคร
เออ
แต่อย่างน้อยนะ
ก็โดน
อืม
ค่ะ
การไม่เสียลูกจุดโทษทำให้ลิเวอร์พูล ยังแบ่งแต้มได้
อ่า
เออ
แล้วแบ่งแต้มจากจ่าฝูงมันมันสง่าไง
อ่
ใช่
เออ
ไอ้แมน
มันช่วย
า
ยูอ่ะ
ชะลอ
เสมอทีมรองบ๊วยอ่ะ
อ่า
อืม
อ่า
นะ
โอ้โห
แต่เราเนี่ย
ดังนั้นแล้วเนี่ย
แต่เราเนี่ยแพ้ให้ทีมรองบวย
เพราะนัดสองอ่ะ
ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนตลอดเวลา
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เราเป็นโรบินฮูดสไตล์ปล้นแต้มทีมรวยแจกจ่ายทีมจนนี่เป็นเรื่องธรรมดาของเราอยู่แล้ว
โอ้โห น้าติงนะนั่งดูตั้งแต่วินาทีแรก
ค่ะลูก
พูดเลยว่าเป็นการโชว์ทักษะความเน่าหนอนของกองหลังผู้รักษาประตูและหน้าที่ทื่ออย่าง
ลูกแรก
เฮ้ยแต่แต่มันดีนะมินโยเล่เนี่ยดีกว่าคาริอุสนะ
แท้จริงใช่
แล้วไม่วันเนี้ย
ดีกว่าตรงไหน
วันนี้อ่านข่าวมีนักข่าวจากที่แอนฟิลด์เขาบอกว่าตอนนี้ครอปกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเอา
อ่า
ประตูคนใหม่
คาริอุสขึ้นมา
เออเออ
ใช่แล้วก็
เอา
แทน
ก็
มีการซื้อคน
ไปเถอะ
ดีนะก็ดีก็ดี
ใหม่
ยิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมน้ำ
ดีใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
เสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็ดี
เฮ้ย
เออ
ลูกแรกเนี่ยมินโยเล่มันทำพลาด
อืม
ค่ะ
แล้วก็โดนยิงเข้าไป
ใช
อืม
ทั้งๆที่บุกกระหน่ำเลยนะเขาตูมเดียวอ่ะ
่
ใช่
เข้าเลย
ดังนั้นแล้วเนี่ยลูกสองมันก็เลยตามมาเพราะบุกยังไงก็ยิงไม่
ใช่ใช่
โอ้โ
เข้า
ลูกแรก
ห
อ่า
ผ่านไปลูกสองลูกสามค่อยๆผ่านไป
แล้วเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเวลาเขาบุกเวลาเขาสั่งลูกทีมบุกเกียร์ห้าเนี่ยเขาทิ้งหลัง
เออ
อ่า
เลยเขาไม่
ขอโทษ
เออ
แคร์แล้ว
จะบอกอะไรให้นะติงจะบอกอะไรให้ หรือว่าภูอ่ะแต่ก่อนเนี่ยสเปะสปะยังไงก็ยัง
ค่ะ
อ่า
อ้างว่าไม่มี
ใช่ก็คือมา
และ
มาเน่กลับมา
เน่ไม่ใช่ซี
แต่ก่อน
แล้ว
ม่า
สเปะสปะยังไงก็บอกว่าไม่มีคูตินโยอ่ะ
ไม่มีคูตี้ ส่วนตอนเนี้ย
คราวนี้ลงมาทั้งมาเน่และคูตินโย
เออ หนูลงเองหนูลงเองแล้วว่าไม่รู้จะโทษใครแล้วมาเน่ไม่ให้ซีม่าจะได้หายคันเวลากาก
เขาบอกว่ายังไงรู้ป่ะ
อืมไม่ได้แล้ว
ถ้าคอปจะทำลายล้างอาถรรพ์นี้ได้โกนหนวดซะ
เกี่ยวไหมอ่ะ
ดูเดี๋ยวดูหนวดเคราแหมมันเลอะเทอะ
ก็น่าแปลกใจนะครับที่พอขึ้นปีใหม่มาเนี่ย สองพันสิบเจ็ด เนี่ย
ยังไม่
ลิเวอร์พูล
ยังไม่ชนะ
ในบอลถ้วย
ไม่สามารถสะกดคำว่าไซสนะได้เลย
ใครเลยปะ ไซสนะเออ
ก็งงอยู่เหมือนกันเขาวิเคราะห์กันว่าด้วยฟุตบอลสไตล์ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย
อ่า
อืมนู่นนู่น
ที่เอาแต่วิ่งบ้าระห่ำ
อ่า
อ่า
วิ่งเหมือนวิ่งเหมือนเสพสารเสพติดกระตุ้นชนิดหนึ่ง
อืม
ค่ะ
จนทำให้นักเตะเริ่มล้าเพราะเนื่องจากอังกฤษไม่มีหยุดพักเบรกหนาว
แต่จริงๆจะโทษว่าลาก็ไม่ได้
ไม่
แต่
อ่ะ
วัน
ใช่เพราะว่ารู้ไหมเขาเอาผลเข้ากลาง
ไม่รู้อ่ะอืม
วันนั้นฮาวิ่งน้อยวิ่งมากกว่า
สถิติการวิ่งมา เขากางสถิติการวิ่งของแต่ในแต่ละเดือนของลิเวอร์พูลมาก็ปรากฏว่าสถิติไม่ได้ด้อยลงไปเท่าไหร่
คือพูดตรงๆว่าถ้าไปวิ่งมาราธอนเนี่ยน่าจะชนะไปแล้วนะ
อืม
ไม่
อ่า
เออ
ชนะฮะ
อ่าฮะ
เป็นไปได้
นะครับ
ไม่ชนะฮะ
ดังนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย หลายจังเลยอ่ะ
คำตอบและย้ำมาที่ปัญหาเดิมๆก็คือกองหลังที่ยังยุ่ยเหมือนทิชชู่เปียกน้ำผสมสารวัสลีน
อันเนี้ยแปะ
เจมี่คาราเกอร์กล่าวไว้ว่า
อันนี้เห็นด้วย เป็นครั้งแรกที่รู้
เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังพันลูกโม่ของลิเวอร์พูลกล่าวไว้ว่า
เออ อ่ะฮะ
เออคือว่าคือว่า
ไอ้เคเอ้ย
คือว่าอยากจะขอแนะนำ
แค่ขำนะ
เจนขอบหน่อยนะครับว่า
อ่าฮะ
เออเอาไอ้เอ็มเรชานออกไปเถอะ
ไม่
เฮ้ย
คาราเกอร์บอกว่าเหมือนเราไม่มีแผนสำรอง
<laughs> เอามาลงทำบ้าอะไร
ใช
เวลาไม่มี่นักเตะที่มันจะทดแทนกันได้
เราไม่มีแผนสำรองแล้วก็ดันอยู่นั่นแหละ
แต่คาราเกอร์เก่งจังนะตอนเป็น
สรุปเป็นว่า
เออ เออ
ในสองนัดที่เราเคยคุยกัน
เกลียด
อ่า
ไว้
ค่ะ
ค่ะ
และมีการวางเดิมพันเหมือนกันว่าใครจะได้แต้มมากกว่ากัน
เออ
อ่า
นั้น
อ่าฮะ
แมนยูสองนัดได้สี่แต้มครับ
ค่ะ
อ่า
ลิเวอร์พูลสองนัดได้หนึ่งแต้มค่ะ
ลิเวอร์พูลสองนัดได้ หนึ่งแต้มครับ
หนูขออัปเดตตารางคะแนนแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
แต่เป็นหนึ่งแต้มที่มาจากจ่าฝูงนะคะ
ตอนนี้แมนยูที่หกอยู่เหมือนเดิมแต่ไล่กระชั้นชิดทั้งที่สามและ
ใช่ อ่า
เดี๋ยว
ที่ห้าเอ้ยที่สี่และที่ห้าอย่างเมามัน
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยเราไม่ยังไม่เข้าใจทำไมแฟนแฟนแมนยูหลายคนใน
อ่า
Facebook เราขึ้นแบบ
อืม
เฮ้ย เราเหลือแต้มเดียวแล้วนะ คือแบบจะมาตื่นเต้นอะไรกับการแซง
จำได้ไหม
ทีมเรา
ว่าตอนนั้นพูดว่าอะไรตอนต้นฤดูกาล
ไม่เข้าใจ ไม่ได้พูดเลยเลยค่ะ
ไม่ใช่ครับแฟนลิเวอร์พูลคนอื่นพูดครับ
เอาเหรอ
บอกว่าเอาไว้ให้ได้แซงก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยมาดูถูก
อ๋อ
อ
อ๋อ
ตอนนี้มันใกล้แล้วและจริงๆแล้วเราเราดีใจไม่ใช่แค่จะแซงลิเวอร์พูลด้วยเพราะเรากำลังจะแซงอาร์เซนอลเพื่อถ้ามีโอกาส
ืม เนี่ย อ๋อ
อ่า
เพราะอาร์เซนอลเองนัดหน้าก็ก็เจอกับทีมที่กำลังฟอร์มร้อนแรงที่สุดในลีก
ไอแตงโม
ใครคะ
ฮัลซิตี้
ว่า
ไอแตงโม
เดี๋ยวนะ
อ่ะนะครับ
เชลซีตอนนี้ห้าสิบเก้า
ต่อยเลย
คะแนนนะคะตาม
ปล่อยเข้าไปครับปล่อย
ค่ะ
หลังอันดับปล่อยมันไปถวายถ้วยให้แม่งไปเลย
เข้าไป
ส่วนอันดับสองคือท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะก็อยู่ที่ห้าสิบ
เออ ไม่น่าพลาดแล้วล่ะ
คะแนน
สเปอร์ยังไม่ยอมแพ้ก็จริงแต่ดูแล้วมันก็หลิบหลิบลี่นะ
นอกจากว่าจะมีใครลื่น
อ่า ลิปลี
อ๋อ
นอกจากว่าจะมีใครลื่นเชลซี
แมนซิตี้
คงไม่มีใครเลือกแบบเฮียเราแล้วล่ะ
อันดับสามคือแมนซิตี้
แมนซิตี้ สี่สิบ
โอ้ยมา
เออ
เก้า
แล้วนะ
นะครับ
อาร์เซนอล สี่สิบเจ็ดลิเวอร์พูลสี่สิบ
แมนซิตี้ได้ฮีโร่คนใหม่
อ่า
ก็คือกาเบรียลเฮซุสนะครับ
เชสเชซุส
โอ้โห
ใช่
คนที่สามารถเบียดกุนอาเกโร
ยิง
คนที่ร้านตัดผมอยู่หกร้อยเมตรก็นั่งแท็กซี่
ดาวซัลโวประจำทีม
ก็ก็นั่งแท็กซี่ไป
ไปเออ
ครับผม
เออหกไอ้หกร้อยหลาก็มันห้าร้อยห้าสิบเมตรเออเออ
หกร้อยหลักเออ
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่รู้ทางมาจากบราซิล
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าฝนตกขี้เกียจเชื้อแฉะ
เออฝนตก
เออ
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะครับอันดับสี่ก็คืออาร์เซนอลที่ตอน
คุณหนู
ค่ะ
นี้สะดุดมาแล้วสามนัดติด
อ่ะ
อาร์เซนอล
นะ
สี่สิบเจ็ด
มินิคุกกี้รัน
อันดับห้าคือลิเวอร์พูลนะครับผม
อืม
ลิเวอร์พูล
ให้เกียรติแชมป์
นะฮะ
ลิเวอร์พูลสี่สิบหก
ยุโรปห้าสมัยด้วยนะคะ
นะกำลังจะหงายการ์ดนั้นแล้วผมรู้นะครับผมหลังจากที่หงายการ์ดอื่นๆไปหมดแล้ว
แล้วก็
แมนยูก็ไล่กระชั้นชิด
ค่ะ
สี่สิบห้า
มานะครับและอาจจะสามารถแซงได้ภายในสัปดาห์นี้
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
ถ้า
ทีนี้
เป็นไปได้
ลิเวอร์พูลไม่สามารถเอาชนะสเปอร์ได้
มาดูกันดีกว่าว่า
และแมนยูต้องชนะด้วย
สัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลเจอใครครับพี่
สเปอร์ค่ะ
ลิเวอร์พูลจะสเปอร์ค่ะ
เปิดแอน
ส่วนใช
แข่งทีหลังด้
ฟิลด์
่
วยถ้าแมนยูสามารถบดเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้
อ่า ใช่
เฮ้ยที่นี่มียุงด้วย
แมนยูจะแซงลิเวอร์พูลเป็นการชั่วคราว
อ
อ่า
ดังนั้นืแล้วถ้าแมนยูชนะลิเวอร์พูลกดดันแน่
ม
อืม
ใช่จ้ะ
และการเจอสเปอร์ที่เกมรุกก็โหด
ใช่
อ่า
เกมรับก็ดีต้นๆของลีก
แล้วเขาเล่นนะสเปอร์เนี่ยเห็นโดนนำอย่างนี้นะทัดทัดเฮ้ยไล่ไล่ได้นะครับนั้นเนี่ยน้าติงในฐานะที่เป็นแฟนแมนยูนะ
อืม ใช่ใช่
จะขอแบ่งใจเสี้ยวหนึ่ง ไปเชียร์ลิเวอร์พูล
ไม่ต้องอะนะติงนะติงดูทีมตัวเองกันทีมตัวเองไม่ชนะเลย
ต้องละค่ะ ไม่ต้องละค่ะ ใช่
เฮ้ยอย่า
มา
มาดูอะไร
ทำยิง
แล้วเฮ้ย
ทีมหนู
ไม่ต้อง
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
หรอกค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญนะครับ
โอลิเวอร์คานกันมาเชียร์เลย
อะไรอย่างนี้
แมนยูจะเจอกับวัตฟอร์ด
อ่ะ
อ่าแต่นารวาส
ผี
ซึ่งวัตฟอร์ดเนี่ย
ผีเข้าวัด
วัตฟอร์ดเนี่ยเคยชนะแมนยูมาแล้วในบ้านเขา
ใช
เดี๋ยว
่
แต่วัตฟอร์ดผลงานนอกนอกบ้าน
อืม
ทุยนะครับผม
อ่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออเออเออ
ครับผมผมคิดว่าประมาณสองศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
อ่าสองศูนย์สอง
ศูนย์
อือหือ
หนึ่ง
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ส่วนของยุ้ยเหรอ ยุ้ยว่าตอนไทยกับเชลซีแล้วก็แม่นนะ
แต่สเปอร์นะพี่ แอนฟิลด์นะ
เราก็คิดว่ากับสเปอร์เราก็ ตอนนี้ตอนนี้แอนฟิลด์ไม่มีความขลังอะไรอีกแล้วตั้งแต่ที่น้าติงกับพี่ปอไปฉี่ที่สนามนะคะ
ใช่
แล้วก็
ใช่เออ
ยุ
หรือว่า
เสมอใช่ไหมเออ
ยุว่าเสมอหนึ่งหนึ่งค่ะ
เสมอ
ยังยังยังคงกล้าคิดอยู่ว่าเสมอใช่
แต่ก็ว่าเสมอ แต่ก็ว่าเสมอแต่อาจจะ
เออ
ให้ปอเราจะเชียร์ลิเวอร์พูลดีไหม
เชียร์ทำไมเราต้องการทำแต้มไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ดังนั้นเราต้องเชียร์สเปอร์แต่ถ้าเสมอก็ไม่เป็นไรเพราะถ้าเราชนะ
เออ
เราก็นำอยู่ดี
ไม่เราไม่ได้เอาเอาแต้มระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลแล้วนะ
อ่า
ไม่
คราวนี้เรามาดู
บอกเลย ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่อยู่ในสายตาหรอกดูอันดับเท่านั้นแหละเอา
เออ เอาเหมือนกัน
นี
จริงๆ
ไม่ใช่ไอ้ปอคิดว่าสเปอร์จะชนะลิเวอร์พูลป่ะ
่หูยไม่รู้ save อันนี้เอาไว้นะคะ
ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะชนะสเปอร์กันนั่นแหละเอ
ผลองุ่น จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ผลองุ่น
ผลองุ่นอะไรวะ
ผลพวง
ผลพวงโอ้
<laughs> ทำไมไม่มีคนแก้เลยอะ
ไอ้ฟาเบียตัดเลยมุกอย่างนี้อย่าอย่าเอาออกอายเขาตัดไปเลยตัดไปเลย
จากผลพวงเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่า
ค่ะ
เรา
อ่าฮะ
เดิมพันกันว่ายังไง
ก็คุยกันว่าสองทีมใครเอ่อในสองนัดที่แข่งไประหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยใครจะได้แต้มมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าคนที่ได้แต้มมากกว่าก็คือ
อืม อืม ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแมนยู
เอา แมนยู แมนยูแมนยูแมนยู
นี่อีแตงโม
แมนยู
เหลืออดว่าเป็นผู้ชายกูต่อยแล้วนะเนี่ย
แมนยูสอง
อะไรวะ
แมนยูเนี่ย
มัน
แมนยู
มันเอาทุกทาง
เดี๋ยวหนูสรุปก่อนแมนยูสองนัดเก็บได้สี่แต้มลิเวอร์พูลสองนัดเก็บได้แต้มเดียวเพราะ
อีนางนี่
เออ
ฉะนั้นแมนแมนใจใจ
นี่ ศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงอะมีไหม
อ๋อก็ก็ถ้าไงก็แมนยูก็ได้แต้มมากกว่าไง
ผู้หญิงอะไรหนูนี่หนูจบ
อ่ะ
เออ
เทพศิรินมา
คืออย่างนี้
เราไปฟังคำท้าทายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกัน
ก่อน
เออ ไอรวนเลยอ่ะรวนกินยาขมไป
เอาอย่างนี้ ลิเวอร์พูลอ่ะสองนัดเนี่ยได้กี่แต้มแมนยูสองนัดได้กี่แต้ม
ยุยว่าลิเวอร์พูล
เดี๋ยวสิฟังฟังก่อน แมนยูได้กี่แต้มลิเวอร์พูลได้กี่แต้ม
อ่า
อ่ะ
ใครมากกว่าคนนั้นชนะ
อ่าได้ค่ะได้ได้ได้
ใครแพ้โดนทำโทษเอาเทียนธรรมดาเนี่ยหยด
เทียนธรรมดาเทียนไขธรรมดา
ห้าจุดห้าจุด
ได้ได้ได้
ได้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 
เอ้ยเราบอกแล้วว่าจะมีการหยดเทียนห้าหยด
อ่า
อืม
ตรงส่วนไหนคะ
แขนไง
แขนไง
คือถ้าน้าติงแพ้นะติงให้หยดประลิ้นเลย
ก็นานาติงไงแต่ว่านี่หนูไงหนูก็แค่
ก็คนชนะ
ถ้า
แขน
เราพูดอะไรก็ได้ไง
โอเค
เออ
โอเคเอาเทียนมาเอาแส้มาด้วย
เออ เดี๋ยวใจเย็น
ท่านผู้ชมครับท่านผู้
เดี๋ยว
ใจเย็น
ชมครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวยังไงวะจุดไงจุดไม่เป็นอ๋ออันนี้
เอา เดี๋ยวบอกก่อนนะคะอันนี้เนี่ยมันเป็นการลงโทษที่เราตกลงไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามลอกเลียนแบบห้าม
ใช
ขึ้นคำเตือ่น
ไปนึกว่าไปทำเองที่
ขึ้น
เราจะขึ้น
บ้าน
คำเตือนด้วย
คำเตือนนะครับว่าอันนี้เรา
อ่า
รายการนี้นะฮะสิบแปดบวกนะครับผม
ท้าทายกัน อ่ะใครจะโดนก่อน
อ่า
อ่ะมาหนูซีเนียร์
อ่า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 
โอ้ย
มา
ใจมาก
กล้องกล้องจับที่แขนคุณยุ้ย
เดี๋ยวนะเอาช่วงไหนดีอะกำลัง
ใจมาก
ผมไม่เกี่ยว
คิดอยู่
ไม่รู้ไม่รู้
นะครับผมบอกเลยผมไม่เกี่ยว
แถวแถวนี้อ่ะ
นัตติงขอประมาณนี้เพราะนี่มันเส้นเลือด
เออ
โอ้โหเส้นเลือดเหรออ่าอ่า
อืม ใช่
อ่ะดูนะครับห้าหยดนะ
หยดแล้วนะหยดแล้วหยดแล้ว
แล้วแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
ห้าหยดเหรอ
ห้าหยด
อืม
ห้าหยดนี่ก็เวอร์ไป
หนึ่ง
ร้อนไหม
อืมหื
อืม
ออืมสาม
สองสามโอ้โหสามแล้ว
นั่นน่ะหล่นแล้วสี่
สี่
อ่ะ
ห้าอ่าฮะ
โอ้ยสนุกจังเลย สนุกมากเลย
ขอฟังเสียงจริงใจหน่อยจ้
เกลียด
ไอ้แตง
า
สนุกที่สุดเล
โม
เกลียดอ่ะ
ย
ไอ้แตงโมเนี่ยนะเป็นคนที่น้าติงเนี่ยพยายามอย่างยิ่งเลยที่จะจัดการกับมัน
ดูแลขำ
อ๋อสรุปคือทอด
ทำไมอ่ะ
แตงโมเนี่ย
สรุปทอดนี้คือทำมาเพื่อแตงโม
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่
พี่อยากจะบอกว่าแตงโม
มันชอบงองแง
ทำไม
อ
ไง
อ่ะ
แตงโมไม่ค่วรจะ
า
แต่ยุ้ยอะ
ใช้เทียนลน
ทำไมอ่ะ
แต่ยุ้ยอะ
แตงโมควรจะใช้โคลนพอก
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนพ่อคืออะไร
อาจจะได้ขาว
อ่ะ ดูนะครับกล้องครับจับมาที่แขนของน้องแตงโ
โอ๊ย
ผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้
ม
เราต้อง
อยู่หยดไกลๆหน่อยได้ไหม
เราต้อง
ยังสิอะไรได้ไอเนี่ยมันชอบอย่างเงี้ย
ล่ะ
มึงเอาเชือกมามัดมัน
ไว้
ไม่ต้องขนาดนั้นอ่ะ
แตงสู้เขาลูกแตงเจ็บนิดเดียวเดี๋ยวมันจะผ่านไป
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ทำไมมันนาน
เออ
สอง
จังอะทำไมมันนานจัง
เออ
เอามันต้องทรมานสาม
เออกระเด็นมาโดนเนี่ยสี่แล้วเนี่ยเนี่ย
สี่ไม่ไม่อันนั้นไม่นับ
น้าติงเดี๋ยว
แล้วดูคน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ห้า
เรา
น้าติงอย่าเลยเดี๋ยวนะตรงนี้คือโดนแล้วน้าติงบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่เว้ยมันต้องอีกห้าจุดสรุปเป็นหกจุด
เออ ไม่นับอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อันนี้ใครอะ Happy Birthday
เออ
เออ
เดี๋ยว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 
อ่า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 สัปดาห์หน้านะครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะล้างอาถรรพ์การแพ้สาม
ค่ะ โอ้ยชนะบ้างเหอะโดนลงโทษจนเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
สามนัดรวด การแพ้สามนัดรวดในแอนฟิลด์ได้หรือไม่
ค่ะ
ใช่
นะเพราะว่าจะแพ้นัดที่สี่อีกเหรอใ
อ่ะ
โอ้ย
ช่ไหมถ้าแพ้นัดที่สี่
คนอะไรมันจะแพ้ได้ตลอด
ปี๊บเนี่ย
เออขาดตลาดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ขายดีมากเลย
ขาดตลาดแล้วนะ
นะ
ใช่ อืม
หมายอยากจะเอาปี๊บมาคุมหัวแล้วตีกันเหลือเกินแต่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้าแพ้อีกเดี๋ยวว่าจะอาหารจากปีขนมปังมาใส่ละ
อ่ะ เออ
ไม่เป็นไรนะอย่างงองแงนะ
เออลังเลิงอะไรอย่างเงี้ย
นะถ้าเรารักทีมไหนเราเชียร์ทีมนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเรา
เปลี่ยนไปเชียร์
โอ้ยแพ้ยี่สิบศูนย์ก็รักอยู่ดีเอ๊
เออ แต่อยากจะประสบความสำเร็จ
เปลี่ยนไปเชียร์คริสตัลพาเลซได้ไหม
อยากจะสนุกสนานนะครับเชียร์เฮาสิครับ
เหรอ
เฮ้ยเฮา
<laughs> อ่ะ
เฮ้ยมีลุ
เฮาฟอร์มดีนะบอกเลย
ยุยว่านะเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาดูกันว่าโปรแกรมอย่างเช่นแบบทีมท้ายตารางกับทีมหัวตารางอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจเดี๋ยวจะได้คุย
อืม โหมันบอล
ต้องหาทีมอาไหล่ไว้เชียร์กันดีกว่า
โดยรวมด้วย ว้ายทีมอะไรอะไรเล่า
อ่ะเอาว่าหมดเวลาลงแล้วนะครับติดตามหงผีสีเดียวกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
หงผีสีเดียวกัน
ะ สีเดียวกัน